สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online รายการข่าวที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศไว้ที่นี่นะครับเพื่อนำมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมศิลปวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้มีการร้องเรียนเข้ามาและมีการนำเสนอข่าวสารเพื่อส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของประเด็นข่าวสารจะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
คนร้ายซึ่งเป็นชาวต่างชาติเนี่ยมีอาวุธปืนเก้ามม
พลตำรวจโทธนายุทธ
ปามือ
วุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการภาคเจ็ดเยี่ยมชมการซ้อมแผนชิงตัวประกันร้านทองที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เดือนสิงหาคมต่อมา นะครับก็มีการปิดล้อม ที่ปารี ปิดล้อมตรวจค้นอยู่บนก็ไม่สามารถอาวุธก็คือ
โดยมีพลตำรวจตรีวันชัยทานธรรมผู้บังคับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สืบเนื่องจากในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในรอบปีที่ผ่านมามีเหตุอาชญากรรมที่ต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายหน่วยงานเช่นเหตุบุกจี้ชิงทองธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรชาวต่างชาติยิงเจ้าหน้าที่ขณะนำหมายศาลเข้าไปค้นบ้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจึงสั่งการให้ตำรวจในสังกัดเตรียมความพร้อมต้องเผชิญเหตุในการเข้าควบคุมสถานการณ์และที่สำคัญคือความปลอดภัยในชีวิตของเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงานและความปลอดภัยของตัวประกันในการซ้อมแผนชิงตัวประกันร้านทองในครั้งนี้มีกำลังของหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือหน่วยสิงห์ดำซึ่งมีความชำนาญในการใช้อาวุธที่หลากหลายประเภททั้งปืนยาวปืนลูกซองพลซุ่มยิงหน่วยเก็บกู้ระเบิดในการจำลองเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายจำนวนสองคนเข้าชิงทองคำและนำตัวประกันไปซุกซ่อนยังบ้านแห่งหนึ่งโดยมีตำรวจในพื้นที่ไล่ติดตามรถยนต์คันก่อเหตุและล้อมกรอบคนร้ายจากนั้นจึงใช้เจ้าหน้าที่นปภ.ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้าเจรจากับคนร้ายและชิงตัวประกันออกมาได้อย่างปลอดภัย
ช่วงนี้มีการปล้น ชิงทรัพย์ ร้านทองสองชั้น
นายอภิชาติปุณนยธัญพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรได้เป็นประธานเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตซึ่งจัดขึ้นที่อาคารห้องประชุม ซี เค Hall โดยมีกิจกรรมเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของประสบการณ์นักสืบสวนคดีทุจริตจากสำนักงานปปช.ภาคหกและกิจกรรมกระบวนการระดมความคิดเห็นในการกำหนดแนวทางจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ของชมรมและวิเคราะห์ประเด็นปัญหาการทุจริตเพื่อปักหมุดเขียวเหลืองแดงเพื่อให้ความสำคัญในการจับตามองและแจ้งเบาะแสการทุจริตของทุกพื้นที่ของ สิบสอง อำเภอในจังหวัดพิจิตรซึ่งมีสมาชิกชมรมของจังหวัดพิจิตรกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จากนั้นนายอภิชาติปุณยะธัญพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.จังหวัดพิจิตรให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าปปช.พิจิตรมีหน้าที่อำนาจสามภารกิจคือปราบปรามการทุจริตตรวจสอบทรัพย์สินป้องกันการทุจริตรวมถึงการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนให้มีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังและรายงานชี้เบาะแสของการทุจริตภายในหมู่บ้านและภายในท้องถิ่นของตนเองในส่วนของการทุจริตที่เกิดขึ้นจากอปท.ภายในจังหวัดพิจิตรขณะนี้มีเรื่องร้องเรียนที่มีหลักฐานนำสู่การสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีแล้วกว่า เก้าสิบ เรื่องซึ่งภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า นี้จะสรุปสำนวนและเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าการคอร์รัปชันหรือการทุจริตไม่มีทางรอดพ้นจากสายตาของประชาชนและเงื้อมือของกฎหมายถึงแม้ว่าจะพ้นตำแหน่งไปแล้วหรือดำรงตำแหน่งอยู่ก็ตามจะต้องรับโทษตามตัวบทกฎหมายดังกล่าว
เป็นเรียกว่ามาด่วนๆเร็วๆ นะจริงๆ
ที่โรงแรมระยองบีชรีสอร์ทหาดแม่ลำพึงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนายวิชัยชุนหะสมบูรณ์หัวหน้าโครงการเยียวยาชดใช้นายจิรศักดิ์มหาสุคนผู้จัดการทรัพยากรบุคคลและนายวันชัยประสิทธิ์ลาภสกุลหัวหน้าทีมเยียวยาและชดใช้บริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนหรือ เอส พี อาร์ ซี ได้นัดประชุมคณะทำงานชุดที่หนึ่งด้านกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่พักและร้านอาหารเพื่อหารือให้ความช่วยเหลือหรือชดใช้ค่าเยียวยาสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวโดยมีการเชิญให้ข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการให้ความช่วยเหลือชดเชยเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบมีผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมที่พักร้านอาหารมาร่วมประชุมให้ข้อเสนอแนะแนวทางในการเยียวยากว่าหนึ่งร้อยคนพร้อมกับมีการยื่นเอกสารหลักฐานผู้ที่ได้รับความเสียหายจากทางบริษัท เอส พี อาร์ ซี ด้วยนางสุวรรณาโดตี้ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยองกล่าวว่าอยากให้มีการกำหนดวันเยียวยาที่ชัดเจนและเร่งเยียวยาโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่อยู่บริเวณหาดแม่ลำพึงพื้นที่จุดศูนย์กลางที่ได้รับผลกระทบควรจะเร่งเยียวยาให้เขาได้รับเงินก่อนส่วนกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นก็จะพิจารณาทยอยจ่ายไปด้านนางสิรินทิพย์ทัพมงคลทรัพย์ นายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดกล่าวว่าเกาะเสม็ดเคยได้รับผลกระทบจากน้ำมันรั่วและมีประสบการณ์ในเรื่องการจัดการชดเชยเยียวยาก็ต้องมีการพูดคุยในเรื่องของรายละเอียดก่อนว่าจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะการท่องเที่ยวไม่ใช่แค่วันหรือสองวันจะกลับมารวมทั้งทรัพยากรทางทะเลที่เกิดความเสียหายในระยะยาวจะต้องดูแลกันไปด้วย กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.ทัชชาวิทยสถานสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรและองค์กรกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันจัดโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นประวัติศาสตร์ภายใต้แนวคิดแก่นไทยเชื่อมไทยเชื่อมโลกดอกเตอร์วิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการประกวดในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่สนใจได้ร่วมประกวดผลิตภาพยนตร์สั้นได้มีความเข้าใจมีความภาคภูมิใจ ในภูมิปัญญาของท้องถิ่นของเรา ด้วยการมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดผลงานในรูปแบบของภาพยนตร์สั้น ซึ่งกิจกรรมนี้ยังเป็นเวทีในการเผยแพร่และจัดแสดงงานของเยาวชนทุกคนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมการประกวดในครั้งนี้ นอกเหนือจากเงินรางวัล โล่รางวัล และของรางวัลแล้ว ทุกทีมที่ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดในโครงการจะได้รับประกาศนียบัตรทุกทีมอีกด้วย พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการสอทพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวตำรวจไซเบอร์ทลายรังแก๊งคอลเซ็นเตอร์และแอดมินเพจปิดหอพักจัดให้มีชาวไทยกว่า เจ็ดสิบ คนหลอกชักชวนนักลงทุนออนไลน์นักพนันออนไลน์ก่อนเชิดเงินและบล็อกการติดต่อเหยื่อที่มีมูลค่าความเสียหายกว่า สองร้อย ล้านบาทกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิชัยนุชชาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีพันตำรวจเอกวิวัฒน์ผู้กำกับสภ.ศรีมหาโพธิ์ร่วมกันลงพื้นที่จับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์บริเวณอพาร์ตเมนต์สองชั้นพื้นที่หมู่ที่สิบตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีโดยรวบพนักงานซึ่งมีอายุเฉลี่ย สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีที่ทำงานเป็นแอดมินเว็บพนันต่างๆมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนโดยแบ่งเป็นห้องทำงาน สิบ ห้องมีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กจำนวนกว่า แปดถึงสิบ เครื่องต่อห้องรวมทั้งหมดมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มากกว่า หนึ่งร้อย เครื่อง ซึ่งลักษณะการทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้มีวิธีการหลอกของผู้ต้องหาแก๊งนี้จะมีการเปิดเว็บไซต์พนันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วจะมีการทำการให้แอดมินที่จ้างมาภายในตึกทั้งหมดสร้าง เฟซบุ๊ก เพื่อโฆษณาว่าตนเองเป็นนักพนันคาบาร่าซึ่งจะมีสูตรในการโกงเว็บโดยทำทีว่าขอความร่วมมือลงทุนโดยจะให้ผลตอบแทนมากโดยที่ถ้าเหยื่อหลงเชื่อก็จะทำการพูดชักจูงอาทิลงทุน หนึ่งร้อย บาทผลกำไร เก้าร้อย บาทขึ้นไป โดยครั้งแรกที่โอนเงินเข้ามานั้นทางแอดมินที่อยู่ในตึกจะทำการทำเว็บไซต์หลอกว่าตัวเองเล่นการพนันและชนะและส่ง username และ password เพื่อที่จะเข้าไปในเว็บที่โฆษณาให้เห็นว่ามียอดเงินจริงจึงทำให้เหยื่อนั้นหลงเชื่อและทางแอดมินที่ติดต่อผู้เสียหายนั้นจะโน้มน้าวขอค่าสูตรในการปั่นบาคาร่าเพื่อจะให้มียอดเงินเพิ่มขึ้นมาอีกถ้าผู้เสียหายไม่ทำการโอนเงินจะทำการปิดเพจและบล็อกผู้เสียหายไปคาดว่ามีรายได้ไม่ต่ำกว่าล้านบาททางนี้ยังต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนหานายทุนผู้อยู่เบื้องหลังต่อไป
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้าน นะครับไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาท
ที่วัดควรเจดีหมู่ที่เจ็ดตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลานายชัยพรนิยมแก้วนายอำเภอเมืองสงขลาเป็นประธานเปิดปฐมฤกษ์ท่องเที่ยวเชิงเกษตรและนวัตกรรมตำบลเกาะแต้วต้อนรับวันแห่งความรักภายใต้สโลแกนเที่ยวเกาะแต้วนาสวนควรเล โดยสภาองค์กรชุมชนตำบลเกาะแต้วจับมือกับเทศบาลตำบลเกาะแต้วผู้นำชุมชนร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่จัดกิจกรรมการท่องเที่ยวนี้ขึ้นมาเนื่องจากชุมชนตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลาเป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายตามสภาพสังคมเกษตรกรรมความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในชุมชนและวัฒนธรรมที่หลากหลายพื้นที่ราบลุ่มก็ทำนาปลูกข้าวพื้นที่สูงก็ทำยางพาราสวนผลไม้และทะเลกับวิถีชีวิตประมงในพื้นบ้านทำให้ชุมชนตำบลเกาะแต้วมีความสมบูรณ์ทางด้านอาหารวัฒนธรรมและธรรมชาติที่งดงามทั้งนาสวนควนเลชุมชนตำบลเกาะแต้วโดยสภาองค์กรชุมชนตำบลเกาะแต้วจึงริเริ่มจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงวิถีชีวิตของชุมชนและความโดดเด่นของธรรมชาติที่สวยงามขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนหนุนเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนโดยผู้ที่มาเยือนจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชุมชนพร้อมทั้งเยี่ยมชมการเรียนรู้เกษตรวิถีพอเพียงตามรอยเท้าพ่อด้วยการชมทรัพยากรธรรมชาติที่งดงามชุมชนตำบลเกาะแต้วพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านท่านใดที่สนใจท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมพร้อมธรรมชาติที่สวยงามตามวิถีชีวิตของชุมชนเกาะแต้วสามารถติดต่อได้ที่คุณประเสริฐหนูทองประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลเกาะแต้วหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สาม แปด สี่ ห้า แปด นายจรัญหนูรักผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า แปด หนึ่ง สี่
วันนี้นะครับเราเปิดปฐมฤกษ์
ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านหาดศาลเจ้าหมู่ที่สามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายสมศักดิ์จุฑาวงศ์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดฝึกอบรมกำลังประชาชนตำบลชายแดนหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่ ยี่สิบสาม บ้านไม้รู้กล่าวถึงวัตถุประสงค์โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่เป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการป้องกันโควิด สิบเก้า และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมออกให้บริการตรวจคัดกรองก่อนอบรมตรวจเชิงรุกผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยชุดตรวจ เอ ที เค ผลออกมาเป็นลบพร้อมเข้าร่วมและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าร่วมพร้อมทีมวิทยากรจากชุดปฏิบัติการที่ ยี่สิบสาม บ้านไม้รูดโดยมีประชาชนในตำบลหาดเล็กจำนวน ห้า หมู่บ้านเข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน หกสิบ คนใช้เวลาในการอบรมจำนวน สาม วันโดยการฝึกอบรมดังกล่าวมีทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติการออกสนามการฝึกอาวุธการยิงปืนท่าต่างๆรวมทั้งการนัดหมายแบ่งหน้าที่ความพร้อมในสถานการณ์ต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดต่อไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงพิพิธภัณฑ์เรียนรู้ราษฎรบนพื้นที่สูงเครือข่ายวัฒนธรรมภูมิปัญญาจังหวัดเชียงใหม่ร่วมจัดกิจกรรมเสริมวัฒนธรรมและภูมิปัญญาชาติพันธุ์เพื่อพัฒนางานหัตถกรรมเชียงใหม่ ดับเบิลยู ซี ซี ขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญา งานหัตถกรรมของท้องถิ่น เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของจังหวัดเชียงใหม่ ณ บริเวณหน้าสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มนต์เสน่ห์สีสัน วัฒนธรรมชาติพันธุ์เชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพร้อมด้วยนางวิภาวรรณ วรพุทธิพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวรายงาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตอันดีงามของกลุ่มชาติพันธุ์ ให้คงอยู่จังหวัดเชียงใหม่ มีทรัพยากรทางภูมิปัญญาที่ถูกสั่งสมองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่น ที่เสมือนเครื่องมือในการบ่งบอกว่าพื้นที่แห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปวัฒนธรรมมาแต่ช้านาน ซึ่งสะท้อนรูปแบบการอยู่รวมกันของประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จึงขอเชิญชวนชาวไทยและชาวต่างชาติ เที่ยวชมงานมนต์เสน่ห์สีสัน วัฒนธรรมชาติพันธุ์เชียงใหม่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิการะหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ที่บริเวณหน้าสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยยังเป็นการจัดงานภายใต้มาตรการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
สำหรับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการของเราในครั้งนี้ด้วยครับ
นายทรงเกียรติขำทองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารจัดการลุ่มน้ำหนึ่งผู้แทนสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเปิดเผยภายหลังจากการประชุมผังน้ำครั้งที่สี่พื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักเวทีที่สองโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำสแกกลังป่าสักเจ้าพระยาท่าจีนณโรงแรมมวกเหล็กพาราไดซ์รีสอร์ทจังหวัดสระบุรีว่าสทนช.ร่วมกับกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาจัดการประชุมผังน้ำครั้งที่สี่เพื่อนำเสนอร่างผังน้ำผังฉบับร่างสามรวมทั้งการใช้ประโยชน์ผังน้ำและข้อเสนอแนะต่างๆสำหรับทั้งประชาชนและหน่วยงานตลอดจนข้อเสนอแนะด้านเกณฑ์เตือนภัยและการบริหารจัดการน้ำคู่มือการใช้งานผังน้ำและการใช้งานข้อมูลผังน้ำในรูปแบบแผนที่ซ้อนทับภาพถ่ายทางอากาศซึ่งแสดงบน Google Earth ให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบและพิจารณาข้อเสนอแนะต่อร่างผังน้ำและร่างรายการประกอบผังน้ำโดยได้รับเกียรติจากนายเอกพรจุ้ยสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้แทนหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นที่ลุ่มน้ำป่าสักเวทีที่สองครอบคลุมจังหวัดสระบุรีจังหวัดลพบุรีจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกัน คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง สี่ ช่องทางหลักด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ สอง ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ สาม ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ สี่ ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการที่จะลงพื้นที่ทำข่าวสารดีๆเพื่อมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ